คนนี้จะมาสอนอะไรบางอย่างใน Minecraft นะอันดับแรกนะคะเอาบล็อกที่มีชื่อว่า บล็อกตรงนี้นะคะบล็อกตรงนี้มานะโอเคให้เราได้แล้วแล้วก็สร้างเป็นแบบต้องพื้นแบบประมาณยาวๆนิดนึงนะคะ ยาวๆนิดนึงมันจะได้นะคะ ประมาณนี้นะก็จะ วางขึ้นไปแบบนี้ เมื่อเท่ากันแล้วนะคะเราก็ สร้างให้มันเหมือนบ้านเลยนะคะแต่เราไม่ได้สร้างบ้านนะ ทุกคนพี่เต็งเล่นโทรศัพท์อยู่นั้นนะจากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปที่ดาบข้างๆนะแล้วก็เจอ ไฟแช็กไหมเห็นไหมทุกคน สำหรับใครที่เล่น Minecraft นะนี่ ไฟแช็ก โอเค โอ้จะตอนคืนแล้วนะ ซึ่งเราเรียกมา จุดนี่ทุกคนเป็นประตูมิติเลย ไปเราเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นแบบโลกที่มันมีสัตว์ประหลาดเยอะๆไอตัวสีพวกไอตัวขาวๆอะไรพวกเนี้ยมันบิน ลอยไปอยู่ตามลำพังนะ เนี่ย โอ้ ก็มาสอนแค่นี้แหละเวลาเราออกก็เข้าที่เดิมนะแต่ห้ามไปไกลนะเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวจะหาประตูไม่เจอ
ไม่
หรือว่าเสกใหม่ก็ได้นะ
พี่สอน
โอ้ว้าว
สอน
ฮะ
สอนเอง
ใช่พี่เรามือสอนแต่ว่า สร้างมันไว้แล้วแบบโอ้ทำไมตัวมันมืดจังเลยเนี่ย นั่นแหละ เตียงนอนนะ เตียงนอนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไฟแช็กนี่ ไฟ เพิ่มสว่างทีทุกคนนอนเลย โอ้ว้าวตอนเช้าแล้วทุกคนก็บอกแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายค่ะ